อาการฟันโยกที่เกิดขึ้นในช่องปาก ถือว่าเป็นสัญญาณอันตรายอย่างหนึ่งของการเป็นโรคปริทันต์ว่าจะต้องถูกถอนฟันหรือไม่ถูกถอนฟัน แม้ว่าเหงือกจะไม่ร่นมากก็ตาม เคสตัวอย่างร่นเล็กน้อยประมาณ 2-3 มิลลิเมตร แต่คุณเชื่อไหมว่าการโยกของฟันทั้ง 4 ซี่นี้แตกต่างกันอย่างมาก เวลาที่หมอตรวจฟันโยกหมอก็จะใช้เครื่องมือในการโยกหน้าโยกหลัง อันนี้เห็นไหมโยกเยอะและนี่โยกน้อยกว่า ดูฟันที่โยกเยอะกันว่าฟิล์มเอ็กซเรย์หน้าตาเป็นยังไง ซี่ที่โยกเยอะๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าไม่มีกระดูกแล้ว ส่วนของสีดำๆนี้คือกระดูกละลายหายไปหมด จนเลยทะลุปลายรากไป ส่วนซี่ข้างๆที่โยกน้อยกว่าก็แทบไม่มีกระดูกเช่นกัน สองซี่นี้ไม่สามารถที่จะเก็บได้ ส่วนซี่ข้างๆ ถ้าไม่รีบถอนเจ้าซี่นี้ไอ้เส้นขาวๆที่เป็นกระดูกก็จะสลายหายไปด้วย ดังนั้นฟันก็อาจจะถูกถอนตามมาในอนาคต มันจึงเป็นเหตุผลว่าเวลาหมอพยากรณ์โรคว่าควรรีบถอน เพื่อที่จะ save ฟันหรือป้องกันไม่ให้ฟันหลุดมากขึ้น ก็คือเหตุผลอันนี้ เนื่องจากว่ากระดูกมันใช้ร่วมกัน เวลาที่ติดเชื้อมันจะมีการลุกลามของโรค ดังนั้นสิ่งที่หมอจะแนะนำสำหรับคนที่ฟันยังไม่โยกมาก หรือเริ่มมีอาการโยก รีบไปพบคุณหมอเหงือก หรือคุณหมอเฉพาะทางโรคปริทันตวิทยา เพื่อที่จะทำให้ฟันของเราเก็บไว้ใช้อยู่ได้นานมากที่สุด ใครชอบสาระดีๆในช่องปากเกี่ยวกับฟันและก็เหงือกกดติดตามช่องหมอหยงไว้ แล้วหมอหยงจะมาเล่าให้ฟังอีกค่ะ